ที่อาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ โปรดให้นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยาม ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และมอบเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เพื่อให้พุทธศาสนิกชน รำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ส่งเสริมสนับสนุน คุ้มครองพระพุทธศาสนา และส่งเสริมให้เยาวชน สนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนาโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเทียนพรรษา และมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยาม แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สังคมและประเทศชาติ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบ ประกอบด้วยพระสงฆ์และฆราวาส รวม สองร้อยสามสิบสอง ราย รางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยาม ได้รับอนุญาตจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้นำตราธรรมจักรมาเป็นสัญลักษณ์ สื่อถึงกงล้อแห่งธรรม ที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ประกอบคุณความดี ทั้งนี้วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี หลังทรงตรัสรู้ เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขอบรรพชาอุปสมบท เป็นพระภิกษุองค์แรก ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์